โอ้โห อย่าบอกเอาให้เล่นเป็น Venom โอ้โห เรียกกำลังเสริมมาเร็ว โอ้โหสติแตกสติแตกแล้ว โอ้ย ขอเรียกหัวหน่อยได้ไหมจ้า โอ้โหอย่างข้าง โอ้โหน่าอะไรนะหนีแล้วหนีแล้ว แล้ว skill อย่างแรง เจ้าตัวนั้น ฝากการกัดกันนะครับทุกคนรีบอพยพไป โอ้ เล่นไม่ดูเลือดเลยเว้ย เล่นไม่ได้ดูเลือดเลย อุ้ยเดี๋ยว
Look at all the work we're doing.
เดือดดาน
I'm exploring every possibility there is.
เดือดดา น
The failures we've had, they're normal, Harry. And the important thing is,
Harry
to succeed once.
Harry คือไม่เอาอะไรแล้วตอนเนี้ย ตอนนี้คือไม่เอาอะไรแล้ว อุ้ยลืมดูเลือดลืมดูเลือดเลย โอ้ อย่างเถื่อน Venom
Lock down the whole building!
ล็อกทั้งตึก โอ้โห
Tell the other floors to evacuate.
เดี๋ยวโอ้โหขวาสตูคว้างอย่างนี้ได้เลยเหรอ อย่างเถื่อน โอ้โห ยังสะใจ
There's nowhere else for you to go, Harry.
ไอโล่ มานี่
I can save you.
มันสะใจก็จริงแต่
Firing! Why is this taking so long?
มันยิงอะไร มันนี่เอาคืนไป ไปให้หมด ดีตัว โอเคโอเคตัวนี้วิ่งชาร์จ วิ่งชนหมดอะ วิ่งชนหมดอะครับ มันอยู่นี่มันอยู่นี่ เออโอ้ยหนูนึกว่าจะกิน
I knew this thing was dangerous when we found it, and I never should have brought it anywhere close to you.
ทุบไป
I'm sorry.
เอาคืนไป
This is all my fault, all right? Not yours. Not yours.
ไปฝังไม่ฝังอะไรทั้งนั้น ค้างเลยเว้ยค้างเลยเว้ย ของหม่ำหน่อยได้ไหมครับ ไป มาขวางทาง จับมาก่อน มา จับมาก่อนแล้วทุบขว้าง ทุบ ลงมา อะไรเอาขึ้นไปไม่รับ เฮ้ย โหเล่นอย่างมัน Venom อย่างเถื่อน
Where are we going to go?
ไปให้หมด
There's nothing that can...
อยู่นู่นอยู่นู่น
Is that ours?
เออ
No! Harry, there are people outside trying to get to you, but it's safe in here.
อู้
If you're worried about getting in trouble, I can make it go away. Nothing will happen if you just stop now.
อย่า โอ้โหมันสู้ไม่มีที่สิ้นสุดเลยหรือยังไง
Why won't you say something? Talk to me, Harry. I can fix this.
ไอ้ตรงนั้นไอ้ตรงนั้น ไอ้โล่เหรอ
Don't!
ยังไงเอาคืนไปเว้ย ค้างแล้วนะ ขอร้องขอร้องได้โปรดโอ้มันเลียมันเลียมันเล่นกับเหยื่อของมัน โอ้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 ยโอ้ยโอ้ย โอ้ไม่น่ารอดแล้วเมื่อกี้ โอ้ อยู่นี่เอง อย่าบอกนะไฟกับนักล่าต่อ
Harry, I'm begging you! Stop! They're going to kill you out there!
โอเค หลบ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  มาดิ ไอ้พวกนักล่า เฮ้ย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  คน เละ เละ โอ้
Is that all you can do?
เราก็ต้องมาเจอนักล่าอีก เอ้ย อุ้ย มานี่มานี่ขอหม่ำซะหน่อย
Look at that. Not even a whisper of
ขอจับหน่อยละกัน อยู่ไหนอีก เอาคืนไปคนนู้นเหรอ คนนู้นเหรอ
No need to run.
ไม่หนีอยู่แล้วพวก ไม่มีหนีอยู่แล้ว โอ้ อยู่นู่นอยู่นู่น เออ ขอหม่ำหน่อยละกันนะ ตายซะ เอ็งยังอยู่อีกเหรอ มายกสอง ใส่ต้องยกสองละ Kraven Venom แล้ว Venom มันไม่กลัวไฟซะด้วย ในที่สุด Kraven มันถูกใจมันละ แก เราต้องแยกกันเพราะแก
Is that so?
อย่างนั้นเหรอ
Excellent.
เยี่ยมมาก
Long have I dreamt of a perfect death, drenched in fire and blood. Will you give it to me?
อุ้ย
You destroyed our work, hurt our friends.
ไม่
Then come,
เอาคืนไป
let your vengeance feast upon my flesh. Yes!
ไปซะ
Make this my final hunt, the end of all things.
โอ้โห ยังเดือด
How fast are you?
มาดิ หนีขึ้นไปทำไมเยอะแยะ
The spider could not satisfy me, but you hunt me.
ปัดหมดอ่ะปัดหมดอ่ะไม่กลัวด้วยไฟอ่ะ เอาหมดเอาหมด อุ้ยขอมัมหน่อยนะครับอุ้ย หลายกาดนักนะ หลายกาดนักนะ
Yes, yes, you will be my final hunt, and I shall be your first.
นั่นแหละอย่าง นั้น ไปเว้ย
Let us show the world what death should be. You want death? Then give up. I want it to be worthy of me.
อุ้ย อาย นัวไปหน่อย นัวไปหน่อยเมื่อกี้
Yes, yes, you will be my final hunt, and I shall be your first.
ไป เว้ย
Let us show the world what death should be. You want death? Then give up. I want it to be worthy of me.
ความตายที่คู่ควรเหรอ เอานี่หน่อยเป็นไง คู่ควรพอหรือยัง
Do you know what it's like to have your body betray you? Weakness will not claim me.
อุ้ย
If I am to die soon, I will die.
เอาเว้ยข้างแบบมีสติตานี้ข้างแบบมีสติ อุ้ย เอาคืนไปอุ้ยเดี๋ยว เรียบร้อย Kraven เรียบร้อยเลย รอดไหมเนี่ย อ๋อดูจากทรง ดูจากทรง ปีเตอร์มายังเนี่ย สไปเดอร์แมนอยู่ไหน bro ขอบคุณ สไปเดอร์แมน เอา โอ้ โดนหม่ำซะแล้ว โดนหม่ำหัวซะแล้ว เฮ้ย อะไรอะ โหเละไปหมดแล้วสไปเดอร์แมนนี่คือหาย โอเคยังคงอยู่ที่ Venom เอมิลี่ออสบอร์น
Mom.
แม่ครับ
I don't...
ผมไม่
What did I just do?
ที่ผมทำอะไรลงไป
Don't be scared, honey.
อย่ากลัวไปเลยลูกรัก
You finally have the power
ลูกมีพลังที่ทำสิ่งที่ เราต้องการมาตลอดแล้วนะ
to do what we've always wanted. Going to heal
เราจะรักษาโลกใบนี้ด้วยกัน
the world.
How?
ยังไงครับ
Let me show you.
เดี๋ยวจะแสดงให้ดู อะไรวะเนี่ย โห เฮ้ย นี่มันไม่รักษาโลกแล้ว Harry เพื่อน นายต้องคุมมัน Harry เฮ้ยมัน โอ้โห เราจะรักษาทุกคน ทุกคน โอ้โห โอ้ ปีเตอร์อยู่นี่ เละเลยครับ Oscorp Harry
What did you do?
นายทำอะไรลงไปเนี่ย
How am I gonna find you out there?
แล้วฉันจะไปหานายเจอได้ยังไง
Our EMF badges were RF enabled.
บัตรมูลนิธิเอมิลี่ของเรา โอเค
If Harry's still wearing his badge,
ถ้า Harry ยังห้อย บัตรไว้อยู่
I can use Oscorp satellite dishes to find him.
คงใช้ดาวเทียม Oscorp หาตัวให้ได้
Please be wearing that badge.
หวังว่าเขาพกบัตรนั้นอยู่นะ
Great, getting a strong signal that way.
เยี่ยม สัญญาณทางนั้นแรงมาก
Time to move.
ในเวลาออกเดินทาง ตรงนั้นแหละ
This signal is moving around.
สัญญาณเคลื่อนที่เห รอ
It's gotta still be on Harry.
แสดงว่ามันน่าจะอยู่กับ Harry แล้ว Harry ยังเป็น Venom อยู่มันเลยเคลื่อนที่เร็วมาก
I was such a jerk to Harry when I had that suit.
ฉันทำตัว ทุเรศกับ Harry จริงๆตอนใส่ชุดนั้น
I need to find him,
ฉันต้องหาเขาให้เจอ แล้ว ขอโทษเขาซะ
apologize, and try to get through to him.
แล้วพยายามคุยกับเขา
Closing in on you, buddy.
กำลังไปนะ เพื่อน
Help's on the way. Hang in there.
กำลังไปช่วย
We'll get this thing off you. And I'll work with your dad and Dr.
โอเค
Connors to get you fixed up.
โอเค เราต้อง
Somehow.
เอาชุดออกให้ได้
The signal stopped moving.
สัญญาหยุดเคลื่อนที่แล้ว
Stay there, buddy.
อยู่ตรงนั้นนะเพื่อน
Let's pinpoint his location a bit more.
ตึกรอบพิกัดที่อยู่ ลงหน่อยดีกว่า
He's got to be under that overpass.
เขาต้องอยู่ใต้ทางยกระดับนั่นแน่ ฟึบ โอ้โห ก็คือ เละตุ้มเป๊ะ เอ้ยเดี๋ยวว่าบั๊กนี่ไงบัตร Harry
Yes, there you are.
เจ๋ง อยู่นี่นี่เอง
Harry,
Harry
it's me.
นี่ฉันเอง
Hey, Harry,
เฮ้ยเฮ้ย Harry
can you hear me?
ได้ยินใช่ไหม
Listen, we're gonna figure out a cure.
ฟังนะเราจะหาทาง รักษานายด้วยกัน
Something better.
เอาที่ดีกว่านี้ อุ้ย อุ้ย Harry เพื่อน Harry
Harry?
Harry อ้าวไม่ใช่ Harry
You're not.
แกไม่ใช่ โอ้ my god
Kinda miss having that extra symbiote strength right now.
ชัก จะคิดถึงพลัง จาก symbiote ขึ้นมาแล้วสิ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่ Harry โอ้โหมันมีตัวอื่น แล้วมันมีเต็มไปหมด ไม่นะ
More.
มีอีกเหรอเนี่ย
Did Harry turn these people into symbiotes somehow?
อุ้ย Harry เปลี่ยนคนพวกนี้เป็น symbiote เหรอเนี่ย
Terrific.
โอ้โห
How do I stop them without hurting them?
บ้า เอ้ย โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Looks like I freed one of them.
โอ้ย โอเค
Just stay calm.
เราจะปล่อยไปคนหนึ่ง ใจเย็นใจเย็น
Don't move.
อย่าขยับ
You'll be okay.
คุณจะไม่เป็นไรจะไม่เป็นไร
These things are brutal.
โอเค เริ่มตึงมือแล้วต้องขอให้ไมค์มาช่วย
Gonna need Miles' help.
โอ้
Miles,
นี่ไมค์เอง
tell me something good.
ขอเรื่องเด็ดๆนะ
Miles, there's trouble with Harry.
ไมค์ เกิดเรื่องกับ Harry
He got the suit back,
เขากลับมาใส่ชุดนั้นแล้วมันก็เปลี่ยนเขา
and it changed him. He's turning people into symbiotes somehow.
เขากำลังเปลี่ยนให้กลายคนเป็น คนเปลี่ยนเป็น symbiote ตอนนี้ฉันยังไหว
I'm holding my own.
แต่เหมือน
It's like punching molasses. Just gotta find a better way to get these things off of people.
โอ้ย โอ้ย โอ้ เราต้องหา อุ้ย
Call me. I gotta find Harry and stop him before this gets worse.
ต้องหา ตัว Harry และหยุดก่อนที่เรื่องจะบานปลาย ตัวนั้น เออ โอ้
You sure you're okay?
คุณไม่เป็นไรแน่นะครับ
Miles,
ไม ส์นายมาช่วยฉันหน่อยสิ
I need help with these things.
Got your messages.
ได้ข้อความคุณแล้วโทษ ที
Sorry, I've been looking for my mom.
ผมตามหาแม่อยู่
Assume you saw Kraven's dead?
คุณคงเห็นข่าวเรื่อง Kraven ตายแล้วสินะ
What?
อะไรนะ
No.
ยัง
You think it was Harry?
คิดว่าใช่ Harry หรือเปล่า ก็อาจจะ
Probably. We've got to stop him.
คงใช่ แหละเราต้องหยุดเขา
Okay,
โอเค
I've got an idea.
ผมมีไอเดียแล้ว
When you were under the influence,
ตอนคุณโดน ครอบงำ
certain sounds made you weak.
เสียงบางอย่างทำให้ คุณอ่อนแอลงระฆัง
That bell. But we can't just carry it around.
แต่เราแบกมันไปไหนมาไหนด้วยไม่ได้นะ
No, but I have this mixing app on my phone.
ไม่ได้หรอก แต่ผมมีแอป mix เสียงในมือถือ
I can recreate the bell sonic elements.
ผมสร้าง ขึ้นเสียงแบบระฆัง ได้
Then we can use it against Harry and his army.
จากนั้นเราก็ ใช้เสียงสู้นี้สู้กับ Harry และกองทัพของเขา ฉลาด
Glad you decided to study music tech.
ดีนะที่นายตัดสินใจเรียน
Feel free to share that opinion with the college acceptance board.
เรื่องดนตรีน่ะ เชิญเอาความเห็นนี้ไปบอกคณะกรรมการให้ผมหน่อยได้ไหม
What's up, Ganke?
<laughs> ว่าไงเกงกี้
There you are! Your mom and I are looking for you.
รับสักที แม่นาย กับฉันเราตา มหาตัวลูกกัน
And I was looking for you.
ให้ควักแม่ผม ก็ตามหาตัวแม่เหมือนกันผมส่งข้อความบอกแม่แล้วนะว่าผม
I texted you I was okay. Well, I didn't get it because we've been on the subway,
ปลอดภัยแม่ไม่รับข้อความเพราะเราอยู่ใน รถไฟฟ้า ใต้ดินตามหา
looking for you.
We're glad you're okay.
ตัวลูกอยู่แต่ปลอดภัยก็ ดีแล้ว
I'll ride with your mom back home.
เดี๋ยวฉันนั่ง รถไฟกลับ
Can you meet us?
บ้านกับแม่ นาย
Gotta deal with something first,
อ๋อฉันมีเรื่องต้องจัดการ
but I'll be there as soon as I can.
ก่อนเดี๋ยวรีบตามไป
Okay.
โอเค
Gotta recreate the sound of Kraven's bell.
ต้องหาทางทำเสียงแบบระฆังของเครเว่นแถวนี้พอ
What sounds can I use around here?
มีเสียงอะไรที่ใช้ได้บ้างนะ เสียงเรือ
Perfect.
เยี่ยม
Same shape as Kraven's bell.
รูปร่างเหมือนระฆังของ Kraven เลย
Even if it's a tenth the size.
ถึงจะเล็กกว่า10 เท่าก็เถอะ
Serious echo chamber.
ห้องสะท้อนเสียง
Could come in handy.
อาจใช้ ประโยชน์ได้
How do I get the bell into that hangar?
ฉันจะเอาระฆังนั้นเข้าไปในโรงเก็บนั้นได้ยังไงนะ โอเค เรียบร้อย
That container looks promising.
คอนเทนเนอร์นั้นน่าจะมี อะไรดีๆอยู่
If I drop it, I'll get some nice resonance.
ถ้าฉันทำมันตกได้เสียงคง กังวานแน่น่าดูเลยนะเสียง มีอะไรอีก ฮึบ ขอเสียงในมุมสูง ไม่มีแล้วนะ โอ้ย นี่เหรอ โอเค
Yes, recorded it.
เยี่ยม บันทึกเสียงเรียบร้อย
Whoa! Symbiotes!
เฮ้ย symbiote
How'd they get uptown so fast?
พวกมันมาถึงเมืองเร็วขนาดนี้ได้ยังไง เออ เจอ reverse ฝัดไปหน่อย โอ้โหมันโคตรถึก โคตรถึก ขึ้นมาเล่นข้างบนก่อน โอ้ย
Sorry I punched you. Just stay down until I'm done here.
ขอโทษที่ชกนะครับ
Pete was right. These things are fierce.
พิษ พูดถูกเจ้าพวกนี้มันเกรี้ยวกราด
Gotta remember there are people in there.
ต้องไม่ลืมว่ามี คนอยู่ข้างในนั้นด้วยมีเสียงพวก
Better finish off this mix before more of them show up.
นี้ให้เสร็จก่อนที่พวกมันจะโผล่มาอีกดีกว่า
Now to ring the bell.
โอเค โอเคตรงนั้น ไป ชุดไหนนะ
Echo!
ฮัลโหล
Great reverb in here.
นี่แหละ
There's the engine, but no power.
มีเครื่องยนต์แต่ไม่มีพลังงาน โอเค
Almost. Need some echo.
ต้องทำให้เสียงก้อง อีกหน่อย
Here we go.
ลุยกัน เลย
Plenty of echo in that hangar.
นี่ไง
Yes! Super echo recorded.
เจ๋ง กังวานสุดๆ อัดเสียงเรียบร้อย
Almost done.
ใกล้เสร็จแล้ว
Just need a low frequency boost
เหลือแค่บูสต์ เสียงขึ้นความถี่ต่ำ
with a pulse.
แบบสั่นสะเทือนเท่านั้นอย่างเช่น
Something like
อันนี้เหรอ
helicopter's blades.
เสียงใบพัดเฮลิคอปเตอร์
Gotta get up there.
ต้องขึ้นไปบนนั้น ฮึบ มา ตามทัน
Need to get right up to the rotor.
ต้องขึ้นไปตรงหัวมุมนั้น โอเค ตรงนี้นะ ไมส์
Yes!
โอเคเยี่ยมได้แล้ว
Got it! Oh no!
โอ้ไม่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 มากันอีกแล้ว
Here come more! Where are they coming from?
มาจากไหนกันวะเนี่ย เออ วิ่งออกมา เออ โอ้โหไมค์ อย่าลืมนะพวกนั้นเป็นคนอยู่
Spider-Man!
สไปเดอร์แมน พวก symbiote ตามผมมาที่ตัว
Symbiotes follow me uptown.
เมือง
Could use your help.
ขอความช่วยเหลือหน่อย ได้ไหม
I'm on my way.
กำลังไปกำลังไป
You get your sound?
นายได้เสียงมาไหม
Yeah.
ได้แล้วตอนนี้ผมต้องหาวิธีใช้มันเป็นอาวุธเฉยๆ
Now I just need to figure out how to weaponize them. I've got a plan for that.
เรื่องนั้นฉันมีแผนอยู่ใกล้ถึงเวลาแล้ว อือ มา Reverse Flash อู้ อย่า โอ้มันถึกกันจังถึกกันจัง แล้วมีไอตัวยิงด้วย อือ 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 โอ้โคตรถึกโคตรถึกแต่ละตัว โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ย
Come on, Pete! Where are you?
เดี๋ยวเข้าพีทคุณอยู่ไหนเนี่ย เกือบแย่
I'm here. What'd I miss?
ถึงแล้วนี่ฉันพลาดอะไรไปบ้าง
Very funny. Let me transfer these sounds.
เยอะเลย เดี๋ยวผมส่งเสียงไป ให้นะ
Hopefully this'll...
หวังว่ามันจะ
Come on, come on!
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
Go!
ไปเร็วไปเร็ว ยังไงครับเนี่ย เปลี่ยนระเบิดสั่นสะเทือนของคุณอัปเกรดเป็น Sonic Burst นี่เลยยังเจ๋ง
Nice job, Miles! Now let's save these people!
เจ๋งมากไหม
That's more like it!
เจ๋งมาก
Nice one!
เยี่ยม
Need an assist?
อู้ หมาเจ๋งครับไมส์ โคตรคู่หู นี่อะสไปเดอร์บราเธอร์ ดีดขึ้นไปก่อน
Teamwork making the dream work.
เออ เอาเว้ย โคตรชอบท่านี้
Came from.
ยังมีอีกเยอะ
We did it.
เรา ทำได้
I dropped the pin for EMTs.
ผมส่งตำแหน่ง ไปให้หน่วยกู้ภัยเดี๋ยวพวกเขาดูแลคนเจ็บเองเป็นความคิดที่ดี
They'll take care of you. Subway is messed up.
รถไฟใต้ดินวุ่นวายมาก
Train is totally
รถไฟติดแงก
like goo on the window.
มีเมือกเต็มไปหมดเลยเกงกี้ แถวดักลัสเซอร์เคิล พวกเราอยู่หลายคนเกงกี้เรากำลังไป เยี่ยมเลยรีบมานะลูกรักแม่รัก ลูก
Love you too.
รักแม่เหมือนกันครับ
Why is Harry doing this?
ทำไม Harry ถึงทำแบบนี้นะ สร้างของพวกนี้
I don't think Harry's the one doing it.
ทำไม ฉันไม่คิดว่า Harry เป็นคนทำหรอกนะอย่างน้อยก็ไม่ใช่ Harry คนที่ฉันรู้จักทางนั้นใคร
Symbiote?
ซิมไบโอตเหรอใช่
I'm no expert,
ฉันไม่ใช่ผู้ เชี่ยวชาญก็จริงแต่ดูเหมือนว่ามัน
but it seems like it's trying to make itself a new home.
กำลังพยายามหาบ้านใหม่ให้ตัวเองอยู่